1 วันก็เริ่มเกมมาก็ตัดไม้ไปก่อนนะ คือผมมากับเพื่อนหนึ่งคนนะ ก็ตัดไม้เพื่อสร้างบ้านแล้วก็ขุดหินทำ pickaxe กันนะ ซึ่งบ้านของผมเนี่ยก็จะเป็นบ้านแบบประมาณแบบพวกใต้ดินนะ ก็ใช้เวลาสร้างอันพอสมควรอยู่ ต้องใช้เพื่อนมาช่วยสร้างด้วย บ้านสไตล์แบบผมเนี่ยเป็นบ้านที่แบบหรูหราอลังการมาก บ้านใต้ดินที่แบบเรียบง่ายๆนะ พอสร้างบ้านใต้ดินเสร็จแล้วก็ตกแต่งปูพื้นดิน ตกแต่งอีก แล้วก็ใส่ประตู เรียบร้อย ใส่หลังคา โอเค แล้วก็มี Enderman มาลอยหลังผมก็ตายนะ ก็ไปเก็บซากศพของผมนะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเองก็ไม่ต้องกลัวอะไรสักอย่าง วันที่สองก็เจอน้อง creeper เข้าไปนะ แต่เขาก็สู้ผมไม่ได้นะ ผมมันโหด แล้วก็ทำฟาร์มข้าว เพราะเรายังไม่มีข้าวนะ ฝนตกแล้วก็หิมะตกด้วย โอ้ สวยงามมาก ตัดไม้นิดหน่อย แล้วก็จะทำการลงเหมืองกันนะ เพื่อที่จะหาแร่ แล้วก็เจอซอมบี้ แต่ซอมบี้สู้ผมไม่ได้หรอก เพราะว่าซอมบี้นั้นมันกากนะ เจอเหล็กก็ขุดไป เจอถ่านก็ขุดไป ขุดไปฟาร์มไป ชิวๆสบายๆ เจอ pig ซอมบี้ก็ฆ่าไปนะ ไม่ต้องเก็บ แล้วก็เจอแร่เพชรเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะแร่เพชรมันจะทำอะไรได้หลายอย่างนะ แล้วก็มีไอ้ซอมบี้มาตุยหลังผมอีกแล้วเนี่ย สงสัยมันชอบแทงข้างหลังนะ ผมใช้เวลาในการลงเหมืองก็ 2-3 วันนะ ก็ถือว่านานเอาเรื่องอยู่ หลังจากฟาร์มในเหมืองพอสมควรแล้วผมก็ให้ทำการออกจากที่นี่นะ ก็ย้ายของสำระข้าวของไว้ที่กล่องในบ้านเรานะ มันปลอดภัยยิ่งกว่าเราถือไว้ เดี๋ยวเราตายมันก็จะเสียหายฟรีๆนะ ก็ย้ายของไปที่กล่องแป๊บนึง และผมก็ตกปลาชิวๆไม่มีอะไรทำ สไตล์คนขี้เบื่อนะ ก็นั่ง AFK ตกปลาไปวันๆนะ พอตกปลาเสร็จแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมจะออกตามหาหมู่บ้าน NPC นะ ก็ใช้เวลาก็นานอยู่ แต่ว่าเอ้า โทรศัพท์มันเอ๋อครับ กดวิ่งกดไปอะไรไม่โดนเลย โทรศัพท์รวน แล้วเจอ skeleton อีกก็ตายไปดิ ก็ผมใช้เวลาถึง 5-7 วันในการตามหาหมู่บ้าน NPC นะ ก็ไม่เจอเลยครับ ก็ถือว่าเสียเวลาพอสมควรอยู่นะ เฮ้อ ท้อ ใครอยากให้มี EP 2 ก็ขอ 30 ไลค์พอนะครับนะ ผมจะเพิ่มพื้นที่ในมือถือให้มากกว่านี้ แล้วก็จะทำให้มันได้ 100 วันนะครับ คือในโทรศัพท์มันผมไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะถ่ายได้น้อยขนาดนี้นะ ผมถ่ายเพียงแค่5-6 ชั่วโมงมันก็พื้นที่เต็มแล้วนะ อะไรครับเนี่ย ท้อว่ะ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์นะ เราเจอกัน EP 2 30 ไลค์